โดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะจะเป็นการเคลื่อนย้ายร่างของครูใหญ่ท่านอื่นๆรวมทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด ร่างนะคะและในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปถึงจะเป็นการเคลื่อนย้ายร่างของอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อคูณไปยังหอประชุมกาญจนาภิเษกเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะและบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังดิฉันในเวลานี้นะคะเป็นบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเป็นภาพที่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์นะคะชั้นปีต่างๆมาร่วมกันยืนน้อมจิตรำลึกส่งอาจารย์ใหญ่ค่ะที่แต่ละท่านนะคะได้เสียสละร่างของตนเองเพื่อเป็นวิทยาทานในการศึกษาทางการแพทย์ค่ะ น้องๆแต่ละคนก็มาร่วมตั้งจิตพนมมือนะคะร่วมกันส่งอาจารย์ใหญ่แต่ละท่าน ร่างก็จะถูกนำขึ้นรถของทหารจากมทบยี่สิบสามค่ะแล้วก็มีการขนย้ายไปยังหอประชุมกาญจนาภิเษกในเวลาต่อไปหลังจากนี้นะคะซึ่งคาดว่าสำหรับการเคลื่อนย้ายในวันนี้น่าจะใช้เวลาตลอดช่วงเช้าเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีอาจารย์ใหญ่ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านด้วยกันและในช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาค่ะก็มีพระสงฆ์นะคะมานำประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วย และในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะก็จะมีการเริ่มพิธีทำบุญและขอขมาร่างของอาจารย์ใหญ่ค่ะ ส่วนครูใหญ่หลวงพ่อคูณนะคะจะเริ่มมีการเคลื่อนย้ายสรีระสังขารในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะโดยการเคลื่อนย้ายนะคะก็จะมีการ ย้ายร่างท่านลงมาจากชั้นเจ็ดของอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งจุดนั้นนะคะเป็นจุดที่เก็บรักษาสรีระสังขารท่านเอาไว้เพื่อใช้ในการศึกษาทางการแพทย์นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเคลื่อนย้ายลงมายังชั้นหนึ่งค่ะแล้วก็นำขึ้นรถนะคะเป็นรถโบราณเปิดประทุนซึ่งได้มาจากวัดไตรมิตรนะคะนำมาจากกรุงเทพมหานคร การเคลื่อนย้ายนะคะก็จะเริ่มขึ้นใช้ระยะทางทั้งหมด สามกิโลเมตรค่ะผ่านถนนกัลปพฤกษ์เป็นเส้นหลักนะคะ แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆซึ่งคาดการณ์กันว่าในระหว่างทางค่ะก็จะมีพี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์นะคะมารอกราบส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมากค่ะ